โอ้ โอ้ ผ่านน้องไส้มันมานของตัวหนึ่งตัวหนึ่งคนได้
ไปโฆษณา
ตายพัฒนาไป แล้วเราก็ไป
ว่านอยู่
เขาเรียบร้อยเลยทุกคนเลย
เราอยู่นั่น เรานอนอยู่กระสวยสองคืนแล้ว
ฮะชิมือแน่ทุกคนเลย
แต่เป็นนอนได้แจ๊ะ
โอ้
แต่ที่เราบอกความจริงแล้วมันจะเครียดใช่
โอ้เอาน้ำก่อนเนาะ
เอาน้ำก่อนเอา
อ๋อ
มา เนาะโอ้มาหอมแท้
โอ้
ลำก็หอกวะเนี่ย
ใช่เลยตอนมัน
ตอนออกลำลัง
ตอนน้ำลัง
ตอนเอาทัวร์ตั้งหากบอก
โอ้นี่
ทัวร์บาเดียวเลยนี่
พวกพอเดียววะ
จาน เพลงก่อนทุกคนนะ ทีมงานเราจะได้ใหญ่มงใหญ่บอลนะพูดเลย ที่อยู่แถวโอซอกโอซันอีกเพิ่งว่า
งาน
พันลอยพาไปพุ่นแล้วหาเยื่องเข็นเงาเข็นยางพูน
ไปหาหมองนพัน เก่ายิ่งหมูไปใส่แก็บเท่านั้น
แค่นั้นแหละ <laughs> เพราะว่าแท่นี้มันจะหาลำบากแน่
มางงงงงเชื่อแต่ป้านี้กับ
มันยากหลายทางเดียว
บังข่อย
เพราะว่าช่วงนี้มันการ
มันมาก็แล้วเนาะ นวลจะหนาว
ดินมันโขบมันยังอะนะจอพอยังมันยาก ต้องอยู่แต่หัวแต่ห้องใครแน่
ไปหาหมองไปแล้วมันพันปลาดุกเอ็ดปืนหลักลัน
สองเทือกระลัด
อ่ะถูกเลย แต่ว่าทีมงานห้องก็จะได้ย้ายมงย้ายบอลเลยก็นะพูดแล้วย้ายไปอยู่กุเลาะพูดแล้ว ห้องก็จะย้ายแต่ย่างลัดทางนี้เลย กับนายพรานป่ายโฆษณาน้องชาย ส่วนพันลอยก็ไปก่อนเลยคนหาใช้กับใช้ดวงพูดแล้วไป อยู่นี่มันก็สิประมาณเลยแหละย้ายมงไปมองใหม่อีก อ่ะถูกเลย เราจะได้ลงภูเลยก็นะ อ๋อทางลงก็ได้
อืม
มีหินด้วย โอ้ เอาขอลงเด้อ อ่ะ โอ้ โอ้หินมันจะสูงขนาด ไม่ใหญ่ก็เลย ยังบ่พอยังพอโตก็ได้ยังประมาณยัง ไปก็ได้ โอ้มีแต่ป่าไม้ลายแล้วทุกคน โถ่ทุกคนนะ ลงภูทุกคนนะ มีแต่ผักหนึ่งนะผักหนึ่งนะ ดูนะ โอ้ป่าไม้เปาะไม้นะทุกคน บางคลามนะ ไปเดินทางทุกคนนะ โอ้ตัวสั้นเถอะ โอ้ย โอ้ ทางลงมาทุกคนนะ โอ้ ชาวป่าของชนะพวกกำลัง ไป อย่างต่อทุกคน มาทำในบิดทุกคนนะ หอดด่านแล้วทุกคนเลย ฮะ ชมวิวไปน้ำทุกคนเลย นี่ ธรรมศาสตร์นะ ผู้ กุเลาะนะ ตัวนี้เป็นในผู้สโก นี่ทุกคน ตอนพวกสิไปอยู่ลุมพุ่นนะ มันเขาจะไปพักไปยัง ก็ได้ ทั้งกินทั้งหลัง โอ้น้ำครับ ใสงามทุกคนเลย น้ำธรรมชาตินะลงมาถึงว่าภู โอ้ แดดทุกคนเลย ต้องเป็นที่แดดนะ แต่ค่ำๆมาจะมีลมทุกคนนะ อากาศโซนนี้ก็เย็นหนาวนะ นี่ ชมวิวไปน้ำทุกคนเลย ภูกระเลาะภูคำนะ โอ้ ธรรมศาสตร์ โอ้น้ำบุกเลยทุกคนนะ น้ำกุหลาบบุกเลยนะ ป่าลายเลยทุกคน สีอ่อนนัวๆครับสีเป้าเป้า โอ้เป้าหลุมเลยนะ โอ้ ป่า บางถึงก็มีนะทุกคน ป่า เอา จะไปนั่งพกเอานะ ตั้งแต่มีปลาคอปลาสอนขึ้นมา พกกินปลาใหญ่ก่อนไป ขอน้ำแซ่กุเลาะเลยคนนะ นี่ โอ้น้ำใสดีเลย ใสลิงๆนะน้ำ เราจะนั่ง พกบึงปลาดูเลย เผื่อห้าบ่หอดทำเลยทุกคนนะ แต่บ่มีผลนะทุกคนแต่ว่า เขานอนทำแค่นี้ ลมบ่พัดบ่ตีปานใด โอ้
หมูกระทะ
มาหอดทำเลยทุกคนนะ ตอนนั้นพันลอยของท่านมาหอดนะ ท่านเลาะซ้ายตัวนะพันลอย ส่วนน้องก็น้องซ้ายพันปังชนะที่เลาะ พาลัดต่อทุกคนทางลัดเลย ไปเลยไปทะลุมไปเลย ไป ทุกคนเลย นี่กำลังหอบน้อง กุเลาะนะ น้องกุเลาะนี่ ป่าล้าขนาดนี้ทุกคน ป่า แต่เป็นกำลัง 2-3 โมงแล้วทุกคน หาหลัดแรกครับ ทั้งหมดพอยังตอนนี้กันนะ ไป รอไปเรื่อยๆ มันตัวสัตว์แน่นะทุกคน ไก่บ่ยางน้ำตายางน้ำดอน คอยาง เอากระสอบไปเห็นนะ กุบกับกุบกับ ใส่ไก่กลัวนะจะมาไก่ป่า คำมืดเลยทุกคนเลย โอ้ตะเวนตกดินแล้วตอนนี้ เอาฉลองเมื่อเลยทุกคนเลย มานกตัวหนึ่งทุกคนเลย คำมืดเลยตอนนี้ก็ เอาเดินทางกลับทุกคนเลย กลับหาบอลก่อนโอ้ โอ้ ผ่านไม่ต้องใส่เป็นมานของตัวหนึ่งทุกคนเลย
ไปโฆษณา
ไปพิจารณาไป แล้วเราก็ไปก็ไปเลยพออย่างกูเลย เลาะไปเลาะมาโอ้ <laughs> พออีกหอบพอโต
ยังคัน
นกมีแต่นกนี่เนาะไอ้เนี่ย
เอาเลยทำ
พอก็หอกก็ทน โอ้ ลืมไพ่แฟตทุกคนเลย อยากเห็นหุงบ่ได้จะมือแน่นะทุกคนนะ สายพันธุ์ บาโฆษณาได้กล่องตัวหนึ่งอะไรนกตัวหนึ่ง โอ้ส่วนนี้จะหากินลำบากนะทุกคนเลย เพราะว่าใบตองมันโขบมันยังไงนะเขาก็ซ่อมยากนี่ ก็เหาะแห้งแหละเลยแหละ ต้องได้นั่งดักจึงจะได้ยิงมัน
ตะโก้หันว่าอยู่
เขาเรียบร้อยเลยทุกคนเลย
เราอยู่นั่น เรานอนอยู่กระสวยสองคืนแล้ว
ฮะสิมือแน่ทุกคนเลย
แต่เป็นนอนได้แจ๊ะ
โอ้ผมเห็นหุงแห้งตื่มเนาะ
เออผมเป็นยัง
<laughs> โอ้ยก็กลับมันนกตัวหนึ่งทุกคนเลย
เออ
อาหารแรงมือนี่ฮะ
อย่าแล้วสำนีก็สมบูรณ์จ้ะ
โอ้ ฮะมาพันลอยเด้อให้เป็นผู้ครัว
เออโห
อันนี้
เคยลายวะนี่
<laughs> เวลาอีกแล้ว <laughs>
โอ้เนาะ เป็นเบี้ยอีกเลย
เวลาเด้
เออบ่เป็นยังดอก
เจ้าที่
ของไป
<coughs> คอยก็เข้าใจกันเถอะ
เสียใจ
ก็เคย
เจ้า
นี่นำกิน
ลาเด้
เสียใจแล้วบ่
ฮะ
เจ้าเสียใจแล้วบ่
เสียใจตัวไหน
ว่าสลายไปกรุงเทพปลาเลยเด้
สิไปกรุงเทพแล้วสาวลาฮะ
โอ้เว้า ไปหาเงินเนาะบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เนาะ
เออแต่ว่าไปหาเงินก็
ไปเงินมันสิไปทางไหนเนาะ
เอ้ย
แต่ว่าคำแม่นยิงแม่นแน่นเฮาก็เมื่อคือเก่า
โอ้ก็แม่นแหละ
มาเก่าอีกเนาะ
เนอะ มาคือเก่านะ คันบ่แม่นยิงแม่นแน่นก็เออ ก็บ่ได้อยู่นำกัน
โอ้ถวยกันละเอียดเนาะวันนี้เนาะ
ทวนกันละเอียดบัดนี้
ว้ายคันได้เป็ก
ว่าตัวนี้เสื่องไว้ซะเฮา
ตัวใด โอ้เสียงบ่ได้ตอนนี้
โอ้เสียงมาได้เนาะ
<coughs> เสียงบ่ได้
โอ้
บ่คัน จักสิว่าใดก็คันเฮาอยู่บ่อนเนาะ
ป่ากระพ้นเลยใช่ไหนพ้นให้เอาที่
คันว่าสิเฮ็ด โอ้
มีดเนาะ
โอ้ผ่าคักอะไรเนาะ
นี่น้ำกินก็ได้นี่น้ำกิน
คนคัก เอียได้ผ่านลอยนี่
โอ้
โอ้เอาเถอะนะเอาเถอะละป้องไปบัดนี้
บ่หอบแต่เดียว
มันจะละเอียดมันนี่
บ่หอบแต่เดียวบ่หอบทิ้งไป
<laughs> ตกเลย
ก็บ่ได้เบิ่งเนี่ยบ่ได้เข้าใจเลย
มันเห็นในผ่านลอยเจ้า
เออ
มันจะยืดทัน
มันก็สิตัวเจ้านะ
ให้ก็ยืดใจเห็น
เออ
เอา
เอา
เอามา
ผ่านลอยกันลัง
ช่วงนี้กำลังคั่วทุกคน
เอา
คนน่ะอันนั้นป้ายโฆษณาได้แต่ก็กับอันนั้นในบ้านตั้งสวนเพิ่นมานอยู่ แต่ว่าส่วนเฮาก็ใส่บักขี้ข้านทุกคน
มือเช้า
เออ
ใส่
จะยาม
ยามแล้วมือ
มื้อเช้าถ้าติดตามเบิ่งนำกันว่าสิมาหรือบ่มาน
นายจะเอาไปยามแล้วนี่
เออ คันบ่มานก็ถ้าเบิ่งนำกัน
เอามือกล้องแล้วไปยามมือเช้า
ตามเบิ่ง ข้อยคิดว่าร้อยนะทุกคน
อย่าว่าคือเขาใส่อันนั้นปีนั้นถือขี้เกียจโอ้ยว่า
ตัวใด โอ้
ไปถืออึดวันถือไปถือขี้เกียจ
แม่นของเจ้าอาจารย์ตัวนี้บ่เถียง
อ๋อใส่เทหินเนาะ
เออมันใส่ตามหินมันแม่นตัวนี้ก็
มันก็กินแน่นั่น
ตึกแล้ว
มัน
เออ
กินมันคือกัน
เออ
เออ
แน่นอนครับพี่เนาะคัก
อืมโอ้หนูคอน้อยยังวะ อืม ตัวนี้
ดีไม่แห้งกันว่ามันมานให้ลูกคอหรือว่าบะ
อืม เออ
แม่งอันนั้น
เฮ็ดจังได๋
กีดินนั่นปะ
เนาะ
อิหยังมันแม่งขี้ดิน
ว้าย แม่งรุดนั่นแหละ
มันเก็ดมา
รุด คัก
โอ้ย เขามันมานตันนะ
ประมาณอยู่ดอก
อืม
ยังสิประมาณเนาะพันร้อยเนาะ
ก็สิขึ้นไปบ่
ว่าจะได้กินยาบักหอมมื้อนี้ฮะ
บ่ได้กินดอก ได้กินแต่ กาแฟ
<laughs>
แหละ ได้กินแต่กาแฟนะ
โอ้ ใช้ละบังคลามบังนะโอ้บังลามหันโอ้นี่เนาะ
เนี่ย ฟังลำ
โอ้นี่นะ สองบังพุ่นมอมาใส่บังหนึ่งตีเนาะ ล่างว่านี่อร่อย
แล้วแต่จะไปโฆษณากันแล้วแต่เจ้าเนี่ยไป
เออคักแล้วซะ
หัวหน้าต้องสวนเพิ่นน่ะ คอยจัดการให้
นี่นะทุกคน
คอยธรรมดานะคอย
ลามใส่กระบังนะทุกคนนะ ฟันรอจัดการ
เอาอยู่วันฟ้าเราจัดการเอง
เอา
เฮ็ดจะได้ละบัดนี่ เฮ็ดจะได้ละบัดนี่
นี่เอา
ไปทุกคน ตามถึงก็พอ
ฟันรอจัดตัวเลยโอ้ มือครัวนี่บ่ธรรมดานะ
มื้อนี้ก็โห ลูกพี่ใหญ่นั่นน่ะ กับป้ายโฆษณานี่
ธรรมดาแล้วพันเลาะนี่เป็นทุกอย่างนะทุกคน
ลูกพี่ใหญ่เลย เป็นในเบิด
เป็นแม่ครัวก็ได้
นับแต่เคยนะ
<laughs>
เอายาวยาวก่อน
เออ
เอายาวยาว
โอ้จะเป็นเคยลาเลยเนาะ
ที่ว่า
เขาจะไปปะเดี๋ยวจะไปกรุงเทพปะเดี๋ยวบัดนี้
เขาทิมโน่ทุกวันนี้เลย ทิมไม่ได้นะ ไปทิมจะได้ไหมแสวงเลยนะมันนี่ตุ๊กแหวกตุ๊กแหวกยังดีดี
เออพันร้อย
อย่างพี่ว่าอย่างพี่ด้วย
เยื่องพันร้อย
ปรุงแล้วนะ
เยื่องสิปรุงนี่
โอ้
เอากำลังใส่สุรสนี่
มันนี่ลุงใหญ่ปรุงนะทุกคน
เออ
ลุงใหญ่ทุกคน
ใช่ละ
ลุงใหญ่
พริกเด้พันร้อย
เฮา ไม่เคยลาทุกคน พริกกับ ทำใบพัฒนาดีไปเยี่ยมมาก
ไหน
เยียบงานตอนนี้
เยื่องเบิ่งพันร้อยเห็นบ่
เสียจะไรบ้านกันมือเดียวนี่
พริกป่นนี่บ่
ไปโลดงานตอนนี้จกมาโลด80ดอกก็จกมาเลยแบบ ว่าตัวนี้เครื่องตัวนี้เขาไปโฆษณานั่นนี่ เป็นซื้อมาตลอดมันของข่อยเด้เครื่องปรุงยัง
ใช่ละได้ล่ะ เข้าใจ แล้วบอก มีแต่เป็นนู
ไปเลยไปเลยไปเลยเลย
กระปุกบ่
ในพวกนี่แหละ
ปุกใหญ่หรือบ่ ยังตัวนี้
ก็หัว
ข้าวคั่ว
เออเรื่องงานแล้ว
เห็นบอกเจ้าของเพิ่นนี่บ่ฮู้เด้เจ้าของเพิ่น ที่ให้เลย
เยื่องพันละเยื่อง
โดย
คือบ่เห็นนี่
ว้ายังงุมนี่นะ
มันจะไปใช่บ่พันละ
ยังงุมอยู่
อ่า
ลุงแล้วอ่ะยาวน้องสาวเพิ่น ตายแล้วตัวนี้
ทุกคน นั่งสิข้างลามนะ
คือเดี๋ยวปะถือไปนับเลยเว้ย ถือไปนับเลย รอยลุงหนาวมันเสียเลยครับพอได้เห็ดแดง เผามันกินเหล้านี่ มีงวดหนึ่ง กินเหล้า ให้แล้วนะคอยให้โดดผมแบบมันบดโงดมันแล้วนะ ให้แล้วอ่ะแบบ คิดแล้วมาถึงเบิดในชีวิตของเขาเลย
จักให้อีหยัง อ่ะเอาลามเลยทุกคน
ต้องให้เนาะคิดไปผู้เดียว
ใช้ละอันนั้น
ครับลูก
1,100
มันนี่ว่าเราเว้ยไม่ถือกันนะเว้ย
1,100หาสิ่งใครมาใช้นะบอกอยู่เนาะ โอ้สุดเลย
คือกินว่าคักเลย
เออ
น้ำสีแดงๆใส่บุฟเฟ่
เออ เอาโคตรแห้งขนาด
นัวดีนะ
เลยมันเลย
โอ้
แต่ที่เราบอกกันที่เรามันจะเถื่อนใช่
ฮะ
โอ้เอาน้ำก่อนเนาะ
เอาน้ำก่อนเอา
อ๋อ
มา เอาโอ้มาหอมแท้
โอ
โอ้
้
อ๋อ
ลำก็หอกวะเนี่ย
ใช่เลยตอนมันนี่
ตอนออกลำลัง
ตอนน้ำลัง
ตอนเอาถั่วตั้งหากบ่
โอ้นี่นี่
ทัวบาเดียวเลยนี่
พวกพอเดียววะ
จาน ใส่ถั่วตัวนั้นจานตอนมา
โอ้ เอาเอาต้น
เนาะมันสิหล่นเนาะ
เอา
จะนำมันติดท่วมหัน
แน่เห็นบ่ มาแล้ว
โอ้โอ้
โอ
โอ
รวมตัวนี้ก็พอแล้ว
้
้
เนาะนี่
โอ้ยตอนอยู่แต่ตอนเนาะน้ำอยู่แต่น้ำเบิด
อุ้ยสุดยอดเลยมัน
ยอด
เลยเบิดเลย
เอามือคอนเคาะมันดูมันอยู่ใน
ยังโอ้ย
โอ้ยัง
หันนะ ยังอยู่นะ
ยังว่า
มันหอนเนาะ
สิเคาะกับมันมือเล็กนี่
โอ้
เคาะทันทีนบอกก็ได้
เด้
โอ้ผ่านลอยทางแห้ง
ยัง
แต่
ล้ามันเนน
อันนั้น
โอ้โห
พอทอจันแดงอยู่ในนอนนี่เฮือนนี่มึงมีเกาะ
เบิดเลยติ
โอ้ยังคือแน่แท้
โอ้ โอ้สวัสดีครับพอลอยมันเรื่องคืออยู่
โอ้ลามของห้องแล้วก็
โอ้สุดยอดเลย
ใบอ่อนเลยเนาะ
โอ้สุดยอด
โอ้
เอา
พอเลยงานตอนนี้
จากมือแน่ทุกคนเลย
พอใจเลยงานตอนนี้
มาทุกคน
ทำนี้
มา
จับรถเขียดงานตอนนี้
นั่งแจดอกวันนี้ฮะ
เอา
จริงๆ
วาง
เอาในนี่เผื่อใช้จอกฮะ
จะได้ยุกแล้วนะ
โอ้ย
แต่ว่ามันกระเทินเนี่ยเขายุกเนี่ย
มันบ่ มา
เขาบนยุกใครแล้วบอก ไปที่เบื้องต้นไม่ใครเนี่ย
เก็บหน้าผาโคมก็ได้ มันก็หักอลีรอเฮ้ย จำยายจืดในกางเกงงานเป่าจริงๆยังตอนนี้ฉันมาทีมมาเคยล้างกันยังทีมโอ้
กินพละ
คะแนนนี้เห็นตอนท้าเนี่ยเจ้า มัวแต่คมจะไป
อ่ะ พอ
นั่น บ้าป่ะ เช็ดคอยเห็ดจังคน ก็ว่าแล้ว
โอ้หอลามนะกักเนาะต่างกันนะ
หอม พอใจเลิกงานเลย ไปสองคนเนี่ย คอยยับเองทำมีเฉพาะเขาทำ สิทำมันยังไปทำให้
ผมก็หอกเนาะ จะได้1,100นี่หรอวะ
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ กินเนื้อปั้น นั่น ต้องทุนนี่เซ่ฮัก
กินผู้เดียวตี ไม่ดีเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย
พอแล้วจอกเดียว
วิ่งผู้เดียวเนาะ ผู้เดียวที่
ปูผู้เดียวตลอดมันดิ
เบิดถามหาเนี่ย
รอดนี่กินกับปั้นต้องทุนนี่
ไม่ทานนะ
เราเบิดเท่านี้นะ จังหวะรถกินมือ
นำเสือเม
ยังไม่งอกับบ่ยามบัดนี้
โอ้
จะว่า
โอ้
ย
อย่างภาษาเป็น
คนกินน่ะนะไม่เงาก็ยังบ่ย้านคอยบ่ได้ย้านไม่เงาเด้
เออ
ก็ห้ามไป ห้ามขึ้นเที่ยงบ่
บ่ได้ย้านอิหยังดอก เพราะว่าใจเขาเอง จิตใจเขาเองแบบ บุคลิกเขาเองแต่ว่าเขา แข็งบ่กับบ่ได้แข็ง แต่ว่าไปได้บ่
ว่าหลุดพรหลุดบ่ได้บ่หลุดพร
กับบุคลิกฮะ ฮะ
หลุดพรบ่ได้บ่ หลุดบ่ให้มันเน่าเมาอะนะ
ได้แล้วบ่ ได้ ได้เมียคือบ่ได้ ได้แล้วนึง แต่บ่ได้เมาแบบ ทำภาษา
อ๋อ
ทั่วไปนะ
โอ้เป็นหวัดเป็นไอคนเอ้ย อากาศมันหนาวหลาย พันป้ายโฆษณาแล้วก็พันลอยพาการเขียดทุกคนเลย เราก็อยู่ทับถาทีมงานนี่แหละ จะได้พักผ่อนกันได้ทุกคนเลย เป็นบัตรเอาก็ได้ ฮะ ที่ว่าคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ทุกคนเลย หากติดตามในคลิปต่อไปนะ ขอขอบคุณขอบใจหลายนะผู้ติดตามรับชม โอเคบาย โอ้ไผ่แผ่นกัวมี เอาโคมยังเอาทุกคนเลย จากละนี่วะลืม